คุณรู้ไหมว่าใต้กรุงเทพมีอุโมงค์ลับบางเส้นที่เชื่อมตรงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา อุโมงค์เหล่านี้บางส่วนถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ใช้เป็นเส้นทางลับสำหรับหลบหนีในช่วงสงคราม ว่ากันว่าบางเส้นทางกว้างพอให้รถเล็กขับผ่านได้สบายๆเลยทีเดียว สิ่งที่น่าทึ่งคืออุโมงค์เหล่านี้ไม่ได้ลึกหรือซับซ้อนอย่างที่หลายคนจินตนาการ เพราะพวกมันซ่อนตัวอยู่เพียง 10-15 เมตรใต้ถนนหลักเท่านั้น ความท้าทายที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องโครงสร้าง แต่คือการเก็บความลับในการสร้างไม่ให้ใครรู้ต่างหาก ทุกวันนี้นักประวัติศาสตร์และนักสำรวจยังคงพยายามค้นหาเส้นทางของอุโมงค์ลับเหล่านี้ และเชื่อว่าบางเส้นทางอาจยังคงซ่อนอยู่ใต้ตึกระฟ้ากลางกรุงเทพ รอให้คนใจกล้าลงไปค้นพบ ดังนั้นคุณลองจินตนาการดูสิว่า คุณกำลังเดินผ่านอุโมงค์อายุเกือบ100 ปี ได้สัมผัสอากาศเย็นชื้น กลิ่นหินเก่า และร่องรอยประวัติศาสตร์ ที่เต็มไปด้วยทั้งความหวาดกลัวและความหวัง เหมือนกำลังย้อนเวลาไปสู่ยุคสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีก ใต้เท้าที่คุณเดิน อาจมีเรื่องราวลับซ่อนอยู่อีกมากกว่าที่คิด ใครอยากตามหาความลับเหล่านี้ อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ เรื่องเล่าไทยยังมีอีกเพียบ ติดตาม TopThai ไว้นะคะ